สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปะแล่มปะแล่มนะฮะ วันนี้มาพบกับผมในเกม Backpack Battle นะครับ ซึ่งวันนี้ก็ถึงคิวของ Ranger แล้วนะ ก็วันนี้ผมว่าจะมาเล่นสาย Fortuna แล้วฮะ แต่ทีเนี้ยอยากจะเล่น Fortuna 2 อัน แล้วก็ Holy Spear อันหนึ่งนะครับ ไม่รู้จะออกมาท่าไหน เดี๋ยวเราลองดู เอาหอกมาตั้งแต่เริ่มเลยเหรอ 12 บาทเอาหอกมาก็เอามา reroll หนึ่งทีมีกล้วย เดี๋ยวต้องซื้อกล้วยไว้ก่อนครับ แล้วก็ reroll ไม่ได้แล้วนะปึ๊บปึ๊บ วางตรงนี้ วางนี้ ทำไมหอกมาไวจัง ทำไมหอกมาไวจังเราอะ กล้วยวางไม่ได้ครับ วางไม่ได้ <laughs> เพราะหอก เดี๋ยว ใส่ไปก่อนแล้วกัน เพราะว่าคิดว่าตาแรกๆคงไม่มีเกราะมากันหรอก ใช่ไหม ไม่มีจริงๆด้วยฮะ คือคุณสมบัติของเขาเนี่ย ถ้าสมมุติมีช่องว่างหนึ่งช่องอะเขาสามารถที่จะเสกให้ไอเนี่ยดาวขึ้นใช่ไหม เจาะเกราะได้นะครับ เจาะเกราะได้นะ ปึ๊บ อันนี้มา reroll หนึ่งที Waystone ครับ มาไวรอบนี้อ่ะ มาไว มาไว ขอให้ไวอย่างนี้ไปตลอดแล้วกัน <laughs> คือแบบ ผมนี่อยากจะหัวเราะให้ฟันดิ้น ไปกันต่อฮะ เพราะว่าอะไร <laughs> บางตาเนี่ย Waystone ไม่ออกมาเลยนะ แบบรวมของเงินก็หมดแล้วอะ ซื้อของต้องใช้เงินเยอะมากครับสำหรับเกมนี้นะใช้ stamina ค่อนข้างเยอะครับ เยอะมากๆนะ มากๆ มากมากๆนะฮะ โอเค ปั๊บ อันนี้ก็ดีนะ ออคลาสเอามาก่อนครับแรกๆนะบุ๊บมีตังค์ที่บาท 2 บาท 2 บาทซื้ออะไรกินดี เอาอันนี้มาก่อนครับ ล็อกบลูเบอรี่ไว้แล้วก็ ขยับนิดหนึ่งฮะ อันนี้ขึ้นไปวางไว้ด้วยกันแล้วก็เดี๋ยวนะ วางท่านี้ได้ไหม ปึ๊บ ปึ๊บ ปั๊บ ปั๊บ ต้องวางท่านี้ฮะ แต่วางท่านี้ชับ กล้วยวางนี้ มันจะได้เจาะเกาะครบทุกช่องนะฮะ โอเค ไปกันต่อฮะ ฝ่ายตรงข้ามมีท็อต ไฟท็อต ท็อตไฟ ท็อตอะไรนะ burning อ่ะ ทำไมเรียก burning อ่ะ ไฟลุกปึ๊บปึ๊บ burning ก็แปลว่าเผา เผาใช่ไหม มันไม่ได้แปลว่าเปลวไฟใช่ปะ flame โอเค อย่างน้อยๆเราก็มี buff ให้ <laughs> เดี๋ยว ไหวไหมเนี่ย ขออีกทีดีนะชนะได้ด้วย burning เฮ้ย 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 เดี๋ยวนะ อยากจะเล่นเหลือเกินฮะ reroll หนึ่งที เอาช่องมาก่อนครับ reroll อีกหนึ่งที มีอันนี้ด้วยเหรอ อันนี้แพงอ่ะ แพง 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 ถามว่าทำไมผมถึงเอาอันนี้มา ผมอยากได้ไอ้นี่นะ อยากได้อะไรนะ <laughs> Lucky Clover ฮะ Lucky Clover มา เดี๋ยวสักพักหนึ่งผมต้องขายทิ้งแล้วนะฮะ เพราะว่าด้วยความที่มันบอกว่า all card นะ all card แสดงว่า ของประจำอาชีพมันจะออกยากขึ้นนะฮะ มีคนบอกผมมานะ ชึบ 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 โอเค Battle Rate แล้วครับ 3 4 5 6 โอเค Battle Rate หมดแล้วครับ ปุ๊บ เฮ้ย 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 จะแพ้ <laughs> จะแพ้ชึบ เอาช่องมาอีกแล้วกัน reroll 1ทีบลูเบอรี่อีกที อีกทีหนึ่ง โอ้โหเดี๋ยวนะ ขออีกทีสิ เอานี้มาหมดละตังหมดตังฮะ โอเคเดี๋ยวผมจัดช่องแป๊บหนึ่งนะ โอเคไปกันต่อฮะ ซื้อของก็ได้น้อยน้อย ตอนนี้ที่เราต้องหาก็คือกูเบิร์ดแล้วก็ Lucky Clover 4 อันนะครับ Lucky Clover 4 อันเนี่ยหายากนะบางเกมก็มีบางเกมก็ไม่ออกมาเลยนะครับ ปึ๊บเรามีกล้วย2ลูกก็น่าจะสบายขึ้นหน่อยนึงนะ ไหวไหมเนี่ยโหมันยังเหลืออีกขวดนึงอะยังไม่ได้เติมเลยเติมแล้วแทงแทงโอ้โห ทำไมเขาซื้อของได้ดีจังปึ๊บ เอ้ยมาแล้วครับอันที่2อันนี้มาอีกอันหนึ่ง reroll 1ทีมี waystone เราซื้อแล้ว reroll 1ทีเอาอันเราไม่ได้ battle โอเคอันนี้ต้องขายทิ้งแล้วฮะ ต้องขายทิ้งแล้วครับแล้วก็อันนี้มาอีกอันนึง reroll 1ทีมีอ่ะนี้ลดราคาครับเดี๋ยวเตรียมซื้อมาเนาะ2อัน2อัน2อันเดี๋ยวนะผมต้องใส่ใน2อันก็ใส่ตรงนี้ได้อีก1เนาะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรใส่ไปก่อนฮะใส่ไปก่อนเพราะเราต้องใช้อีกหลายช่องอยู่นะ ใช้อีกหลายช่องเลยนะครับแล้วก็ขยับ กล้วยขึ้นไป เขาจะได้แบบเอามา trigger กันได้บ้างนะอย่างน้อยๆก็ไม่จอดไว้เฉยๆนะครับไอช่องนี้นะ โอเคไปกันต่อฮะ <laughs> ใช้ตาหมาป่าเหรอ ตาหมาป่าเดี๋ยวเอาไว้ว่างๆนะผมจะลองเล่นไอ้ Ripper นะครับ Ripper สาย debuff ไอ้ลบ buff ฝ่ายตรงข้ามนะฮะแล้วเราก็จะเล่นโซ่แซ่กันนะ ซึ่งผมคิดว่ามันน่าสนใจมากนะฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหแพ้นิดเดียว นิดเดียว เอาอันนี้มา reroll 1ทีมีบลูเบอรี่อีกแล้วเหรอ เอามา1ปึ๊บ น้ำยาล็อกเอ้ยอันนี้มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วชึบบลูเบอรี่เอาวางไว้ตรงนี้ครับอันนี้5บาทอันนี้6บาท โอเคไปกันต่อฮะ บางทีผมอาจจะต้องรวมพลั่วมาสักอัน2อันนะฮะเพราะว่าเงินมันไม่พอผมจำเป็นจะต้องหาวิธีที่จะแบบว่าให้ได้เงินออกมานะ ชึบ ชึบชึบตานี้น่าจะชนะได้ น่าจะชนะได้นะครับเพราะว่าเรามีโล่หรือเปล่าโอ้โห ฮิวเฉยฮิวเฉยเลย ขี้โกงอ่ะ เมื่อกี้ว่าชนะ <laughs> มันฮิวมาเฉยเลย <laughs> อันนี้มาปุ๊บเอานี้มาแล้วก็เอ้ยอันนี้ล็อกไว้เหรอ โอเคเดี๋ยวรวมไปก่อนครับแล้วก็ อันนี้วางตรงนี้ ได้ไหม ได้แล้วก็เอา ขยับช่องไปก่อนปึ๊บปึ๊บ โอเคไปกันต่อฮะเดี๋ยวนี้ผมมารวมกับกล้วยเลยนะฮะ เพราะว่าเราจะเล่นสายที่แบบว่าระเบิด damage ปุ๊บแล้วมันหายไปเลยอ่ะได้ป่ะไม่รู้ <laughs> มันจะได้ป่ะไม่รู้ <laughs> ชึบ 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 นี่ปลดโล่เขาปลดโล่เราแล้วนะ ไม่ใช่ว่าเราได้เปรียบนะ เรา เนี่ย เห็นไหมเราเสียเปรียบแล้วครับ เราติดพิษด้วยนะ ฮึบ อุ้ย มีคริ มีอมตะเกิดขึ้นมา ฟัน ฟันขออีกที ขออีกที โอ้ย ดีนะมีอมตะ <laughs> โอเค มาแล้วครับ ธนูใหญ่ ธนูใหญ่ มีน้ำกรุ๊ปนี้มา แล้วก็ เดี๋ยวล็อกอันนี้ไว้ฮะ แล้วก็เอาไงสิ จัดของแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวมีดนี่ผมต้องเอาออกมาก่อนนะครับ เอาออกมาก่อนเนาะ เพราะว่า คือเขาใช้ stamina ด้วยนะ เพราะฉะนั้นอาวุธต้องขึ้นไปทีละ2อันจนกว่าของเราจะพร้อมใช้นะ ถ้าของเราไม่พร้อมใช้เนี่ย เราขึ้นไปไม่ได้นะครับ โอกาสคริอยู่ที่ 22 นะ เพราะว่าตัวนี้มีการเด้ง ค่าลักออกมาด้วย ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห ดีนะติด Battle Rage ก่อน เฮ้ย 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 ติดน้ำไป แพ้จนได้ อะไรของเขา ปึ๊บ อันนี้เดี๋ยวนะ 3 5 6 7 11 ซื้อได้หมดครับ ซื้อได้หมดทุกชิ้น อันนี้มาแล้วก็อันนี้มาครับ แล้วก็ กูเบิร์ดใส่นี้ แล้วก็เดี๋ยวนี้ออกมาอีกนิดนึง อันนี้วางตรงนี้ฮะ แล้วก็นี้วางนี่ กูเบิร์ดวางนี่ แล้วก็ ยังไงสิ กูเบิร์ดวางนี่ แล้วก็น้ำนี้วางตรงนี้ก่อน โอเค ไปกันต่อฮะ ไฮเลยนะ ขึ้นไฮ ไหวไหมเนี่ยเราอะ ทางฝั่งตรงข้ามมีมังกรด้วย ลืมดู ปึ๊บ ปึ๊บ ฟอร์จูน่า แทงเข้าไป ยิง ยิง ครี58 ครับ จงยิง ยิง ฝั่งตรงข้าม ครี50 ด้วย ฝั่งตรงข้ามก็ครี50 มาครับ ไอ้มังกรเชิดหัวนี่เราอย่าไปเล่นกับมัน <laughs> ผมเล่นทีไรนี่ผมแบบ จะว่าไงดี คือแย่ บอกได้เลยว่าแย่มากๆฮะ ชึบ อันนี้วาง อันนี้ก่อน รีโหลด1ทีมีหอกมาอีกแล้วเหรอ อันนี้มา ใส่ตรงนี้ รีโหลด1ทีมีกระเป๋านี้ล็อกนี้ไว้ครับ แล้วก็เดี๋ยวจัด ของตรงนี้นิดนึงนะ โอเค ไปกันต่อฮะ ตอนนี้เรายังต้องหาอะไรอีก <laughs> หาเยอะ เพราะว่าผมยังต้องหาโล่อีก2อันน่ะ โล่อีก2อันเลยนะครับ ปึ๊บ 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 โอเค ละลายไปตรงข้ามแล้วฮะ damage ไม่ขึ้นเลย <laughs> เดี๋ยว แป๊บนึง ดูสิ damage เขาบอกว่า สำหรับการต่อสู้เนี่ย ช่องที่ด้านหน้าที่ว่างหรือเป็น Holy Item นะฮะ เขาจะ เจาะเกราะ 6 หน่วยนะครับ ทุกๆการโจมตีแล้วก็ใช้ 25 มานา ในการสร้างสถานะอมตะนะครับ เป็นเวลา 3 วินาทีนะฮะ แสดงว่าเราต้องมี mana ค่อนข้างเยอะนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค49ชึบ holy item อันนี้ได้ อันนี้ออกมาแล้วก็ reroll หนึ่งที อัน <laughs> นี้มันออกมาเบิ้ลนะเนี่ย reroll หนึ่งทีลักค่าลัก lucky clover ปุ๊บล็อกอันนี้ไว้ฮะ แล้วก็อันเนี้ย นี่วางนี่ <laughs> วางนี่ไปก่อนนะ แล้วก็ มันไม่มีอาวุธแล้วอะไม่มีอาวุธแล้วฮะ โอเค ไปกันต่อฮะ เป้งเป้ง เราต้องหาธนูใหญ่อีกอันหนึ่งแล้วก็ lucky clover อีกอันหนึ่งนะฮะ มันถึงจะแบบว่าทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ แล้วทีเนี้ยก็ต้องหาวิธีการแก้เรื่อง stamina ด้วยนะฮะ โอเค ฝ่ายตรงข้าม battle rage แล้วครับ แต่เขามีแส้อย่างเดียว แส้อย่างเดียวนะ ปึ๊บ ชึบ เอาอันนี้มา reroll หนึ่งทีมีช่องว่าง เอามา reroll หนึ่งทีค้อนตืดตืดกล้วย เอามา อันนี้ก็สมควรล็อกไว้นะ ยังไม่มีธนูครับ ยังไม่มี ยังคงไม่มี อันนี้วางตรงนี้ แล้วก็ปลอกคอวางไว้ตรงนี้ฮะ เราจะเน้นธนูลูกอันนี้ไปก่อนนะครับ แล้วเราก็จะเบิ้ลไปที่ หอกนะ เบิ้ลไปที่หอกครับ ปึ๊บ 3 4 1 2 ปึ๊บ คริ28 21 21 ปึ๊บ 30 4 28 42 โอเค damage พอชื่นใจฮะ damage พอชื่นใจ เดี๋ยวนะ ซื้อนี้มาอันนี้มารวมนี่ reroll หนึ่งที อันนี้เป็น holy ไหมเนี่ย เป็น magic อยากได้ฮะ อยากได้ อยากได้แต่เอาไว้ก่อนเนาะเอาวางตรงนี้วางนี้ก็ วางนี้ก็วางนี้วางตรงนี้ก็ วางนี้ก็เฮ้ยเดี๋ยววางนี้ไปอันนี้วางตรงนี้ก็ พอไหมพอแล้วครับ ไปกันต่อฮะ ค่า cri มีเท่าไหร่ก็ไม่พอฮะ ชึบ ตอนนี้เรามี cri 3 20 62เลยครับทีเดียว ยิง ยิง ยิงอีก cri 100แล้วครับ cri 100แล้ว ขอแค่ยิงออก ขอให้ยิงออก ยิงออกไป อมตะแล้วฮะ อมตะ <laughs> เดี๋ยวนะไม่มี phoenix ใช่ไหม ไม่มี phoenix เรายิงต่อฮะ ยิงต่อ โอ้โห เดี๋ยวนะ Fortuna Hope อีกอันหนึ่งอะ ไม่เห็นมี หาอยู่ฮะ หาอยู่ แล้วก็ อุ้ย บาทหนึ่ง อยากได้นะอันเนี้ย ยังไม่เอาดีกว่า แล้วก็ อันนี้5 บาท <laughs> เดี๋ยวช่อง เอ้ย นี่ไง มาแล้ว <laughs> มาแล้ว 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 ปึ๊บ แล้วก็อะไรอีก น้ำยา อันนี้วางไว้ตรงนี้ ปลอกคอ วางไว้ตรงนี้ครับ อันนี้เลือดมาตรงนี้ฮะ แล้วก็วางไว้ตรงนี้ ลัก ค่า lucky clover อยู่ตรงนี้1อัน มันต้องหาอีกอันนึงอ่ะ คือไม่จะไม่มีจริงๆเหรอ Lucky Clover อ่ะ ขออีกอันนึง มันจะสวยมากเลยฮะ ตอนนี้กล้วย2ลูกกับน้ำยาเนี่ย ไม่รู้พอไหม ถ้าสมมุติสามารถที่จะระเบิด damage ออกไปได้อ่ะ มันก็จะพอฮะ ปึ๊บ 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 50 ปึ๊บ โอเค เนี่ยพอ อันนี้อีกอันนึง ซื้อมาวางตรงนี้อะ พอแล้วนะ <laughs> สี่อัน <laughs> มีพอแล้วนะว่ะ <laughs> อันนี้เดี๋ยวก่อน นี่โอ้มาแล้ว <laughs> มาแล้ว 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 reload หนึ่งที มีถุงมือครับ ถุงมือวางตรงนี้ ไม่เอาแล้ว อันนี้ล่ะ อันนี้วางตรงนี้ได้ฮะ นี่วางตรงนี้ไปเลย แล้วก็นี่วางตรงนี้ นี่วางนี้ ชึบ ตรงนี้วางนี่ฮะ ชึบ ชึบ มันต้องงี้สิ ใช่ไหม มันต้องงี้สิ <laughs> ตอนนี้ พื้นที่ว่างแบบ ว่างว่าง <laughs> มันจะว่างอะไรขนาดนั้น เดี๋ยวนะ <laughs> ตังเหลืออยู่4บาทครับ reroll 1ที เดี๋ยวลองอันนี้ไว้แล้วไปกันต่อฮะ มีกล้วย2ลูกกับน้ำยาอีกขวดนึง เดี๋ยวผมต้องหาน้ำยาเพิ่มนะครับ ไม่งั้นไม่พอใช้นะ คิดว่าน่าจะยากอยู่สำหรับสายถึกๆนะ อุ้ยฝั่งตรงข้ามก็ตีไวฮะ เนี่ย คอสเบสฮะ ปุ๊บ ฝ่ายตรงข้ามติด battle rage แล้วครับ เราก็ต้องตี ตี ตี ตีเข้าไป ตี ทำไมตีไม่เข้า damage เท่าไหร่เนี่ย โอ้โห ตีไม่เข้าฮะ ปุ๊บ ได้มาแล้ว อันนี้6บาทลดราคาพอดีฮะ ลดราคาพอดี แล้วก็เอากล้วยมาอีก เดี๋ยวนะ 12 บาทใช่ไหม ซื้อนี้ ซื้อนี้ เดี๋ยวนะ อันนี้4บาท เดี๋ยวผมล็อกไว้ก่อนนะฮะ เอากล้วยขึ้นมาไว้ตรง ตรงนี้อ่ะ อันนี้ไว้ตรงนี้ โอเค ไปกันต่อฮะ เดี๋ยวนะ ไอ้ตรงนี้ เอ้า ได้แค่ดวงเดียวเองเหรอ ปึ๊บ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  โอเค เราละลายเกาะเรียบร้อยแล้วฮะ 30 30 25 ยิงอีก 23 เดี๋ยว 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 เขามีการเด้งออกมาครับ เลือดเขาเด้งขึ้นมา เลือดเขาเด้งขึ้นมา เด้งขึ้นมา <laughs> สู้ไม่ได้ สู้ไม่ได้เฉย เอาอันนี้ไว้ท่านี้ครับ ต้องไว้ท่านี้ฮะ เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวผมต้องขยับแล้วนะ ขยับ อันนี้วางไว้ท่านี้ฮะ แล้วก็อันนี้ไว้ตรงนี้ แล้วก็อันนี้ขึ้นมาวางตรงนี้ฮะ แล้วก็อันนี้วางนี่ วางนี่ รีโหลดหนึ่งที มีตะเกียงวิเศษ พอไหม reroll หนึ่งที ไม่พอ ไม่พอครับ ผมอะไม่พอ mana ก็ไม่พอ โอ้โห ตาสุดท้ายดันมาเจอสายขี้โกงอย่างเงี้ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เราก็ใช้ที่ ยิงเข้าไปครับ Battle Rage แล้ว Battle Rage Battle Rage ปุ๊บ เรายิงครับ ยิง ยิงไม่เข้าอ่ะ พอเขา Battle Rage แล้วยิงไม่เข้าฮะ เลือด300กว่าใช่ไหม200 ยิงเข้าไปอีก ยิง ยิง ยิงเข้าไป เราอมตะฮะ อมตะ เราก็ยิง เหลืออีก100ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป <laughs> เขา Battle Rage เราอมตะ โอ้ เฮ้ย ตอนนี้ <laughs> แรงผมนี่ขึ้นลงขึ้นลงอยู่แถวแพลตินัมเนี่ย อ่ะ เกิดอะไรขึ้นเรามาวิเคราะห์กันนิดนึงฮะ สายนี้ ซื้อของยากมาก ยากมากฮะ คือดูสิ คือของผมยังหลวมๆอยู่เลย ผมอยากได้ชุดเกราะ หรืออยากได้น้ำยามานาเพิ่มอีกสักขวด2ขวดนะฮะ ซึ่งมันไม่พอใช้นะ จริงๆ ไม่พอใช้กว่าจะรวมกูเบิร์ดได้ กว่าจะรวมฟอร์จูน่าได้ กว่าจะรวมโฮลี่สเปียร์ได้ ไม่พอฮะ เอาถามว่าสายเนี่ยจำเป็นเล่นไหม จำเป็นเล่นไหม ผมว่าไม่จำเป็น <laughs> Holy Spear เนี่ยผมว่าไม่จำเป็นหันฟอร์จูน่าโกฟเข้าหากันแล้วยิงใส่กันโอเคกว่าฮะ เท่าที่ผมรู้สึกนะ ผมว่าคิดว่าน่าจะโอเคกว่าครับ เพราะว่า มันทำให้เปลืองเปล่าๆนะ แล้วก็ทำให้แบบว่าอาวุธ คือสายเนี่ยมันถูกทำมาเพื่อเจาะเกราะแล้วก็เป็นอมตะนะฮะ มานาผมก็ไม่พอนะ มันถูกทำมาเพื่อต่อสู้ระยะยาวอะ แต่ทีนี้ผมไม่ได้ออกของประเภทแบบดูดเลือดออกมาด้วย มันก็เลยดูแล้วเกินความจำเป็นนะ ไม่ใช่หรอก เกินความจำเป็นฮะ แล้วไอ้มงกุฎเนี่ย มงกุฎนี้มันถูก rebalance ใหม่เนาะ จากที่ใช้หรือไม่ไม่ใช่อันนี้นี่ ไอเนี่ยมงกุฎเนี้ยมันใช้มานา10หยดในการสร้างอมตะ2วินาที มี2อันก็ใช้ได้2ครั้งนะครับ แต่พอกลายเป็นหอกปุ๊บเกิดอะไรขึ้น ต้องใช้มานา25หยดเพื่อเป็นอมตะ3วินาที ถามว่าคุ้มไหม ไม่คุ้มฮะ ไม่คุ้มสำหรับการใช้อมตะ แต่ถามว่าเอามาใช้เจาะเกราะพวกแบบ เกราะหนาๆไหวไหม อันนี้ผมเจาะไปกี่ช่องเนี่ย ช่องหลังหาย ช่องหน้าหาย มันใช้ได้ไม่เต็มประสิทธิภาพครับ เพราะว่ามันต้องวางตำแหน่งนี้จริงๆ เพื่อให้ธนูเนี่ยมัน trigger ใส่เขานะ ด้านหลังเนี่ยวางเสียเปล่าไปละ เจาะเกราะ6หน่วยนะ ด้านหน้าเนี่ย อันนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้ ถือถ้าใส่ ไม่ใช่สิ หรือถ้าไม่ใส่ มันก็เจาะเกราะได้6 4 24 6 4 ได้24หน่วยฮะ เพราะฉะนั้น Damage ก็ไม่แรงเห็นปะ7-14 หน่วยฮะ แต่เขา cri 100ก็ cri ประมาณ 28 นะ อันนี้ cri ประมาณ 70 ครับ ก็ ผมก็เลยมองว่าเอาฟอร์จูน่าเกฟหันหน้าใส่กัน เนี่ยขนาดแบบว่าไม่มีไอคริสตัลนะ ก็ยังตั้ง 23 นะ ผมก็เลยมองว่าหันหน้าใส่กันแรงกว่าฮะ อันนี้ผมก็เลยมาเล่นให้ดูนะ เล่นให้ดูแล้วก็เอาหอกนี้ไปทิ้ง แล้วก็หาซื้อของที่เพิ่มมานาน แล้วก็ซื้อมงกุฎเพิ่มจะดีกว่านะฮะ แล้วก็มันทำให้เปลือง stamina โดยไม่จำเป็นด้วยนะ นี่ธนูผมก็ 0.8 แล้วนะ ก็เป็น 1.6 แล้วนะ 2 อัน แล้วก็อันนี้อีกหนึ่งเลยนะ อีกหนึ่งก็ เป็น 2.8 อ่ะ เอ้ย 2.6 2.6 นะฮะ เปลืองโดยไม่จำเป็นนะ โอเค ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ